สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ กับช่อง Siriseries แม่แหวนชวนกินนั่นเองนะจ๊ะ จ้าทุกคนมาแม่แหวนมีกับข้าวเยอะมากค่ะวันนี้นะนะสามอย่างเลยนะ ก็จะมีทั้งแกงเขียวหวานนะคะ มีแกงคั่ว ซี่โครงหมูสตอพริกแกงใต้นะคะ แล้วก็มีพะโล้นะคะสามชั้นนะคะ ซึ่งมีสามอย่างก็เพราะว่าเมื่อวานเออคืออย่างนี้ค่ะเกิดจากที่ว่าแม่แหวนนะแม่แหวนเคยทำคลิปทานพะโล้ไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้คุณป้าเพื่อนร่วมงานนะคะ คือป้าน่ะแกชอบเอานู่นนั่นนี่มาให้แม่แหวนนะทั้งพริกทั้งแหนมทั้งห่อหมกทั้งไส้กรอกอะไรอย่างนี้นะคะ แม่แหวนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่แหวนจะทำพะโล้ไปให้คุณป้าทานนะคะ ซึ่งแม่แหวนก็เลยทำหม้อค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้ป้าทานนะคะ ก็เลยเหลือให้ตัวเองด้วยนะคะ นิดนึงก็เลยเอามาทานด้วย ซึ่งแม่แหวนอะอยากจะทานตัวนี้นะคะ เพราะว่าแม่แหวนยัง move on จากตัวแกงคั่วพริกแกงพริกแกงใต้ไม่ได้นะคะ อร่อยอะแกงคั่วพริกแกงใต้อะเลิศมากนะคะ แล้วพอดีแฟนแม่แหวนไม่ทานเลยนะคะ ทั้งสองอย่างนี้เขาทานเฉพาะ แกงเขียวหวานนะคะ แล้วแกงเขียวหวานเนี่ยก็คือแบบ original เนี่ยแฟนแม่แหวนจะทานไม่ได้นะคะ แบบ original เขาจะทานไม่ได้ เขาจะทานเป็นแบบเอาซูกินี่มาใส่แทนมะเขือมะเขือเปราะนะคะทุกคนนะแฟนแม่แหวนก็เลยแม่แหวนก็เลยต้องทำแบบใส่ผักเปลี่ยนจากผักที่แบบ มะเขือของเราอะมะเขือพวงมะเขือเปราะของเรานะเปลี่ยนไปเป็นซูกินี่แล้วก็ใส่แครอทให้เขานะคะ แล้วก็ใส่หอมไปด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าพวกน้ำแกงน้ำอะไรเงี้ยทุกอย่างหมดเหมือนกันหมดนะยกเว้นผักแค่นั้นที่เขาไม่ทานแม่แหวนก็เลยทำให้แฟนนะอันนี้ทำให้ตัวเองอันนี้ทำให้คุณป้าก็เลยนะคะต้องมาทานสามอย่างเลยนะทุกคนนะมาเดี๋ยวเรามาทานเลยแล้วมีไข่ต้มสองฟองนะคะก็มีข้าว นะแม่แหวนเวฟ เวฟทั้งคู่แล้วแล้วก็กว่าจะจัดนู่นจัดนี่เสร็จเนี่ยเริ่มเย็นแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาทานเลยดีกว่าค่ะเพราะเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแม่แหวนจะต้องไปรับลูกนะ ทานอะไรก่อนดีเอาพะโล้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่ามันพื้นที่มันเยอะอะทุกคนมองเห็นไหมเนี่ย ทำเงี้ยอ๋อไม่ได้แล้วค่ะได้แค่นี้แหละนะมาเดี๋ยวแม่แหวนขอทานพะโล้ก่อนนะคะ น้ำแม่แหวนแบบ อือหือ เข้มข้นแม่แหวนตุ๋นนานมากเพราะคือถ้าทานเองนะแม่แหวนจะไม่ตุ๋นนานค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่ากลัวเปลืองไฟนะคะกลัวเปลืองค่าไฟ <laughs> แต่ว่าอันนี้ทำให้คุณป้าทานเราก็ต้องทำให้แบบนุ่มนะคะ <laughs> โอ้ยแม่แหวนอะแบบทำเอาหน้ามากนะคะแบบเออมาค่ะ นี่คำแรกแม่แหวนจะทานเป็นพะโล้ค่ะทุกคน มา อืม โอ้ยสามชั้นนุ่ม นุ่มมากค่ะแม่แหวนตุ๋นนานมากนะคะตุนจ๋า <laughs> ตุ๋นเสร็จก็ไปอาบน้ำอาบอะไรให้เสร็จคือทำกับข้าวทั้งหมดเนี่ยมันจะมีกลิ่นติดตัวนะคะเนาะ ก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็นั่นแหละค่ะ มันนุ่มมากเลยทุกคนเอาอีกคำหนึ่ง อืม <laughs> อืม อืม คุณป้าต้องชอบแน่ๆเลย คุณป้าต้องติดใจฝีมือแม่แหวนแน่เลย แม่แหวนให้คุณป้าไปไปอันนี้นะคะใหญ่อย่างนี้เลยแม่แหวนใส่ไข่ให้ตั้งสี่ฟองไปด้วยนะคะ คือแบบ คำว่ามื้อหนึ่งไม่หมดอ่ะเป็นแบบสำหรับทานสำหรับสี่คนเลยนะคะที่แม่แหวนให้คุณป้าไป เผื่อว่าคุณป้าจะเอาไปให้แฟนคุณป้าด้วยหรือลูกหรืออะไรนี้ด้วยเนาะอ่า คุณป้าน่ารักคุณป้าใจดีมากนะชอบเอานู่นเอานี่มาแบ่งปันแม่แหวนนะแม่แหวนเลยต้องให้แกบ้างนะคะทุกคนนะ นี่ค่ะ อืมอืม คุณป้าบอกว่า ดูแม่แหวนทานในคลิป YouTube นะคะแล้วป้าป้าก็อยากทานด้วยแม่แหวนเลยโอเคเดี๋ยวแม่แหวนทำให้ <laughs> นี่ มันนุ่มอ่ะโอ๊ย จริงๆอ่ะ อยากจะกินนี้นะทุกคนเพราะอันเนี้ยแม่แหวนก็ทำแบบ แม่แหวนใส่เอ่อเอาเอาเอาซี่โครงหมูนะคะใส่ไปในกระทะก่อนใช่ไหม ใส่ไปในกระทะแล้วก็ให้มันมี เสียเขานิดนึงอ่ะเสียเขานิดนึงก่อนเราจะแม่แหวนก็เติมน้ำไปเยอะมากนะคะแล้วก็กับกะปินะคะแล้วก็ต้มให้เขาแบบเข้ากันกับเนื้อให้ให้ให้มันลุ่ยเลยอ่ะแบบ คือต้มนานมากทุกคนนะเข้ากับกะปินะคะหลังจากนั้นพอน้ำมันเริ่มยวบยวบเลยค่ะน้ำเริ่มงวดเริ่มยวบนั่นแหละนะคะแม่แหวนก็ใส่พริกแกงลงไปนะแล้วหลังจากนั้นแม่แหวนก็ใส่ สตอแล้วแม่แหวนก็เนี่ยแม่แหวนจะลองดูแม่แหวนก็เลยจะใส่ถั่วฝักยาวไปด้วยอยากรู้ว่าอร่อยไหมเพราะว่าพริกแกงใต้มันน่าจะเข้านะตอนนี้แม่แม่แหวนกินแกงไตปลาพริกแกงใต้มันจะเข้ากับมะเขือมะเขือเปราะนะคะแล้วก็เอ่อ ไอเนี่ยอะไรนะ ถั่วฝักยาวแล้วก็หน่อไม้มันเข้านะแม่แหวนก็เลยเดี๋ยวแม่แหวนจะกินนี่โอ้ยเอานี้ก่อน อือหือ เลิศ อีกคำนึง อือหือ มาเดี๋ยวเราตักนี่เลย อุ้ย ขอสตอมาด้วยค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่พริกชี้ฟ้าเอาสีเลยนะคะ ทำแค่นี้เลยออกเขียวๆเลยแหละมา อุ้ยซี่โครงหมูสตอ นี่ค่ะทุกคนจ๋ามาค่ะ อืม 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 เลิศ ซี่โครงหมู อือหือ มันหลุดง่ายมากเลยทุกคนจ้ะหลุดง่ายมาก แม่แหวนตุ๋นเขานานพอควรเลย นี่สตอแล้วก็ ถั่วฝักยาวเดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่าเลิศไหม ใส่ตัวถั่วฝักยาวมาในแกงคั่วสตอนี่จ้ะ อืม อืม อร่อย เข้ากันเลยเลิศค่ะเดี๋ยวต่อไปถ้าแม่แหวนทำแม่แหวนจะใส่ถั่วฝักยาวไปด้วย เพราะปกติเป็นคนชอบทานถั่วฝักยาวอยู่แล้วก่อนจะใส่คือกลัวมันจะไม่เข้าไงทุกคนแต่มันเข้ามากเลยค่ะเข้ามากเข้ามากเลยจ้ะนี่ถ้าใส่มะเขือเปราะด้วยก็น่าจะเข้านะคิดว่าอย่างนั้น อืม มา คำนี้ขอเป็น แกงเขียวหวาน ที่ไม่ original นี่แหละค่ะของแฟนนะแล้วแฟนแม่แหวนแกไม่ทานอะไรอย่างอื่นเลยทานเฉพาะอกไก่ค่ะทุกคนนะ ทานเฉพาะอกไก่ แม่แหวนก็ต้องทานเนี่ยเอาตักอกไก่มาแม่แหวนทำให้แกเยอะมากเลยนะคะ แฟนบอกว่าทำแล้วก็แช่ freeze ไว้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แกอยาก แม่แหวนจะได้ไม่ต้องทำบ่อยให้แกอะไรอย่างนี้แม่แหวนไม่เป็นไรแต่แม่แหวนทำเยอะมากจริงค่ะ ครั้งที่แล้วทำแกงกะหรี่นะคะให้คนละกล่องกล่องกล่องให้คนละชุดนะข้าวคนละชุดไข่คนละชุดอย่างเงี้ยค่ะให้ให้เข้าไป แฟนบอกว่าอยากเอาไปให้เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ทำไปสามกล่องนะทุกคนชอบมากทุกคนจ๋า มานี่ค่ะแกงเขียวหวาน อืม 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 มันอร่อยทั้งสามอย่างเลย <laughs> อร่อยทั้งสามอย่างเลยค่ะทุกคนจ๋า ข้าวพอไหม โอ๊ย มาตักข้าวใส่อีก ตักข้าวใส่อีกข้าวแม่แหวนก็สวยนะคะข้าวสวยค่ะเป็นข้าวที่อร่อย ข้าวหอมมะลิ อันนี้ก็อยากตักอ่ะอันนั้นก็อยาก เอาไงดีเอานี้ก่อนอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแบบเข้มข้นอ่ะ ใส่ซูกินี่ก็อร่อยค่ะ เนี่ย อกไก่นะ นี่แฟนแม่แหวนไม่ทานอะไรที่เป็นหนังหรือว่าไก่ติดกระดูกหรืออะไรงี้เลยนะคะเขาทานเฉพาะอกไก่ ก็เลยต้องเอาอกไก่มาทำให้เขาเนาะซึ่งปกติถ้าทำแกงเขียวหวานนะ ถ้าเราใช้ไก่น่องสะโพกนะทุกคนนะเลิศเลิศแต่อันนี้ก็ได้ค่ะนี่อันนี้ อืม <laughs> อือเข้มข้น โอ้ยอร่อย เข้มข้นมากจ้ะนี่คำโตๆอีกแล้วแกงเขียวหวานค่ะ อืม อืม น้ำซุปเขาแบบ น้ำแกงเขาเลิศ อือหือ เอาไหนดี บอกว่าจะไม่ทำ จะไม่ทำคลิปที่กับข้าวหลายอย่างเคยพูดแล้วนะคะเพราะว่า แม่แหวนจะลังเลแล้วก็จะทานช้าแต่แม่แหวนก็ยังจะทำอยู่นะทุกคนดูโอ้โหความสามชั้น อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ ความสามชั้นของแม่แหวน เยิ้มค่ะเยิ้ม มา เตรียมละลายเลย อืม มันเขาแบบ คุณเอ้ยไม่ต้องเคี้ยวเลยอะ นี่ค่ะ ที่จริงมีอันนี้ด้วยนะเนี่ย มีแตงกวามาด้วยแล้วก็พริกนรกปลาย่างด้วยนะคะอยู่ข้างๆ <laughs> มันจะเยอะไปไหม แค่นี้พอแล้วเนาะ <laughs> อืม คน อร่อยทุกคำ อร่อยทุกคำ อืม อันนี้ข้าวแม่แหวนกระจายมาก อืม โอ้ยเลิศค่ะ อืม ตามด้วย แกงคั่วสตอ พริกแกงใต้ค่ะ เป็น โอ้ มา ขอให้ได้สตอมาด้วยนะคะนี่จ้ะอือหือ ตักมาใส่กับข้าวเรา ใบมะกรูดออกไปนะคะใบมะกรูดทานไม่ได้ แม่แหวนไม่ได้หั่นฝอยไงนี่ แล้วก็ถ้าเนี่ยถ้าทำเป็นแบบแกงเขียวหวานหรืออะไรก็ตามให้แฟนแม่แหวนนะ แม่แหวนต้อง ต้องหั่นฝอยให้พวกนี้ค่ะถ้ามันทานได้ก็หั่นฝอยเป็นเครื่องพวก ถ้าเป็นตะไคร้ข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่แหวนจะใส่ให้แฟนไปไม่ได้นะเขาทานทั้งหมดนะทุกคนนะทานแล้วทีนี้เขาก็จะติดฟันเขาเขาก็จะ คือเขาไม่รู้อะเนาะมันต้องเอาออกให้เขานะคะทุกคนนะยากยุ่งยากมากนะคะ ไม่เหมือนคนไทยเราคือถ้าเห็นเราก็กินไปนะเพราะถ้ามันอยู่ในปากเราก็แค่คายออกแค่นั้นเองเนาะ แต่ของแฟนแม่แหวนไม่ได้นะ ต้องต้องเอาออกให้แกนะเพราะว่าถ้าแกเจออะไรที่กินไม่ได้ปั๊บแกจะแบบ เขาเรียกนะจะขยาดเลยค่ะทุกคนจะไม่กล้ากินอีกอะนะอุ้ย น้ำลายสอน้ำลายกระเด็นแม่แหวนเห็นน้ำลายตัวเองนี่ค่ะ แกงคั่วสตอพริกแกงใต้ อือหือ ข้าวถ้วยหนึ่งหมดเร็วมากทุกคน ยังไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ โอ้เลิศ นี่ อืม อืม ซี่โครง เลิศ ขอตักนี้ด้วย มันต้องวนนี้เนาะนะ มาค่ะ เลิศนะ ไม่ original ก็อร่อยค่ะทุกคนนะเพราะว่าแฟนแม่แหวนแกชอบแบบนี้ไงแม่แหวนก็เลยต้องใส่แบบนี้ถ้าทำทานเองแม่แหวนก็จะใส่มะเขือเปราะปกตินี่แหละนะคะแต่อันนี้แม่แหวนก็ต้องใส่แบบนี้ให้แฟน อืม อืมอืม เข้มข้นถึงใจ ตอนแม่แหวนทำคือใส่พริกแกงเยอะมากนะคะพริกแกงซื้อเขานี่แหละ ซื้อแบบถุงเขานี่แหละนะคะ ทำตำเองไม่ได้ไม่มีเวลาตำเองแล้วค่ะนี่นี่จ้า ต่อด้วย เราจะตักไข่มาดีไหมตักไข่มาก็ได้ค่ะมานี่ ไข่สีสวยมากโอ้ ข้างในเป็นยังไง นี่โอ้โห นี่ มาค่ะขอน้ำเขา ราดเข้าไป <laughs> ไม่ชอบตรงเนื้อเท่าไหร่ชอบตรงมัน <laughs> ชอบตรงไขมันค่ะ จากเมื่อก่อนสมัยสาวๆสมัยวัยรุ่น ทานไม่ได้นะแม่แหวนจะแบบผะอืดผะอมนะคะตรงไขมันนะฮะ พอโตๆมานะยิ่งแบบอายุเยอะยิ่งอยากทานแต่ไขมันนะเลี่ยงไม่ได้เลยนี่จ้ะ <laughs> อืม อืม มันอะละลายเลยนะ มันละลายเลยแม่แหวนต้องเคี้ยวไข่ ไข่แข็ง ใช่ไหมยิ่งต้มนานมันจะแข็งใช่ไหมคะมันจะแข็งเนาะมีความแข็งแต่มันนี่คือแบบละลายเลยอะยิ่งต้มนานนี่คือละลายในปากเลยนี่จ้ะ คำโตมากทุกคน <laughs> ขออีกหน่อยนะ ขออีกหน่อย อืม พะโล้อร่อย มีพะโล้อย่างเดียวก็ได้ มีแกงคั่วสตออย่างเดียวก็ได้มีพริกเอ่อมีแกงเขียวหวานอย่างเดียวก็ได้ แต่ ทำไปสามอย่างแล้วไงก็เลยเอามาทานด้วยกันเลยสามอย่าง อืม ข้าวหมด เอาไงดี พอก่อนก็ได้ไหม โอ้ย ทำไงดีทุกคนนะข้าวหมดแล้วว่า เดี๋ยวนะขอกินนี่ก่อนงั้นนะ อืม คือถ้าแม่แหวนไปเอาข้าว แม่แหวนก็ต้องเวฟข้าวอีกอะ เอาไงทุกคน ขอเพิ่มอีกหน่อยนะคะยังไม่อิ่มขอไปตักข้าวเพิ่มก่อนนะ stop แป๊บนึง มาจ้าทุกคนจ้าแม่แหวนไปเอาข้าวมาแล้วดูควันที่คะ เห็นควันขึ้นไหมขโมงขโมงเลย ตักเข้ามาจ้ะเนี่ยพอพอมันขาดตอนนะทุกคนนะมันก็เริ่มจะอิ่มอยู่เหมือนกันนะมา ขอตัวนี้นะคะ ขอตักตัวนี้จ้ะ นี่ นี่ เออน้ำลายไหลอีกแล้ว ทั้งที่ทานไปแล้วน้ำลายยังไหลอยู่เลยอ่ะ อือหือนี่ค่ะสตอ แกงคั่วสตอพริกแกงใต้ อืม ซี่โครง อืม ยากอะ อืม <laughs> อืม ออกเลย นุ่ม นี่ค่ะ ขอพักหน่อยนะจ๊ะมา โอ้โอ้ยทำหกแม่แหวน อ่ะไปเป็นไร ไปเข้าไป นี่จ้ะอืม อืม คือพอกินไปคำหนึ่งแล้วมันหยุดไม่ได้อ่ะมันต้องต่ออ่ะ มันอร่อยทุกอย่างเลยทุกคนแม่แหวนให้อะไรอันดับหนึ่งไม่ไม่มีอันดับหนึ่งเพราะว่ามันอร่อยทุกอย่างเลยนะคะอุ้ย ล่วงนี่จ้ะ ขอสามชั้นอีกค่ะนี่อุ้ย มา เอาเนื้อออกไปส่วนของไขมันไข่เอาไว้ก่อน ขอกินสามชั้นเพราะว่าอืม ละลายในปาก นี่จ้ะ อืม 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 กัดปากตัวเอง ใครพูดถึง <laughs> อย่าแช่งแม่แหวนเด้อ <laughs> กับข้าวอร่อยอย่าแช่งแม่แหวนนะ <laughs> อืม อืม ทำสามอย่างเพราะว่านี่ไง อันนี้ก็คือให้คุณป้า อันนี้ให้ตัวเอง อันนี้ให้แฟนนะคะ นะ ก็เลยได้ทานทั้งสามอย่างเลยจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ ผลพลอยได้จากทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แล้วอืม อืม อืม เริ่มอิ่มจ้ะทุกคนจ้ะ ขอ ขอพี่พะโล้สามชั้นอีกทีหนึ่งค่ะ อีกช้อนหนึ่ง ขอข้าวอีกนิดนึงได้ไหม นี่ไง นี่ มาจ้ะ น้ำ น้ำพะโล้อร่อย อร่อยมากนะคะ แม่แหวนแบบชอบแบบ แบบนี้นะ มันไม่หวานมากค่ะทุกคน มันเข้มข้น เข้มข้น ไม่หวานมาก ไม่หวาน ไม่เค็ม คือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ อร่อย นี่ อืม อืม แล้วหอม หอมเครื่องเทศค่ะ หอมเครื่องเทศมากๆ นี่ จำได้ตอนทำงานนะคะ ตอนทำงาน แม่แหวนเคยทำกับข้าว กับข้าวนะคะ ทำพะโล้ทำอะไรเงี้ย ที่วอร์ดด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ มีน้องมาทานด้วยกันนะคะ น้องพยาบาลเรานี่แหละ ก็ทานด้วยกันนะ จำได้ ไอ้แตงตอนนั้น แม่แหวนเคยทำพะโล้ในวอร์ดนะคะ ในที่ทำงานแล้วก็ กลิ่นหอมฟุ้งนะ คนไข้ทักกันใหญ่เลยนะคะ ทั้งคนไข้ทั้งญาตินะ <laughs> หอมฟุ้งนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็เคยทำ เอ่อ อะไรนะ ซุป เอ่อ ซุปครีมนะคะ แม่แหวนเป็นคนทำอร่อยมาก ซุปครีมเห็ดนะคะ แม่แหวนเป็นคนทำอร่อยมากนะ น้องขอให้ทำให้ ก็ทำในวอร์ดนั่นแหละนะคะทุกคนนะ เคยทำนะคะ นี่จ้ะ อืม แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่แม่แหวนทำอร่อยมากคือ ซี่โครง ซี่โครงกระดูกหมูอ่อน ไม่รู้ว่าเรียกเป็นยังไงค่ะ เพราะเป็นเมนูของคนเวียดนามนะคะ แม่แหวนได้มาจากเพื่อนคนเวียดนามนะคะ เคยมีแฟนเป็นคนเวียดนามด้วยนะคะได้มาจากเมนูจากเขานะคะอร่อยเขาทำอร่อยมากก็เลยได้เมนูเข้ามา มันจะเป็น ซี่โครงโครงหมูนะคะใส่ขิงใส่กระเทียมใส่หอมแดงใส่พริกนิดนึงนะคะทุกคนนะคือทำซี่โครงหมูอะไรให้ เอ่อให้เขานุ่มให้เขานุ่นนี่ก่อนให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ใส่ ใส่เอ่อ มีถ้วยแบบถ้วยแบบเนี้ยนะทุกคนนะใส่ขิงใส่เอ่อกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะแล้วก็น้ำน้ำเปล่าน้ำปลา น้ำตาลผงชูรสแล้วก็ใส่ไปตอนหลังตอนที่ไอตัวซี่โครงหมูเราสุกแล้วนู่นนี่นะคะแบบแล้วมันอุ้ยแล้วก็อบเขาไว้นะทุกคนนะมันเลิศมากเลยค่ะเป็นเมนูที่เลิศมากนะคะเพื่อนร่วมงานแม่แหวนแบบชอบมากนะคะ พี่ๆนะ ทั้งพี่ทั้งน้องอือหือชอบมากนะคะ เป็นเมนูที่ แบบแม่แหวนทำไป ไปเผื่อเพื่อนร่วมงานบ่อยนะคะตอนตอนทำงานนะคะ ไว้หมดแล้วอะทุกคนเอาอะไรขอสตออีกคำหนึ่งแล้วกันค่ะ นี่ ขอตักข้าวมาอีกค่ะ จริงๆแม่แหวนอิ่มแล้วนะเนี่ยแม่แหวนก็จุกแล้วนะ ตอนแรกแม่แหวนเออแม่แหวนอิ่มเร็วจังอ๋อที่แท้แม่แหวนทานสามอย่างไง มันเลยแบบกับข้าวยังเหมือนเหลือเยอะแต่ว่า ทานไปเยอะแล้วนะเพราะว่าข้าวหมดไปถ้วยหนึ่งแล้วอะอันนี้กำลังจะถ้วยครึ่งนะคะมาฮะ อืม อืม นี่ เอาให้หมด วันนี้ทานเลอะอะ หกเลอะเทอะอยู่นะนั่นน่ะหกเลยอะ อืม พอแล้วจ้ะทุกคนนะ วันนี้ได้น้ำส้มมานะคะเมื่อวานไปบ้าน แม่ย่าค่ะ แม่ย่าให้น้ำส้มมา เลยต้องดื่มนะปกติแม่แหวนก็ไม่ซื้อนะทุกคนนะ ไม่ไม่ได้ชอบมากมายนะคะแต่ว่า เออดีกว่าทิ้งนะ อ่าอิ่ม เอาละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะทุกคนแม่แหวนมีความสุขมากกับมื้อนี้ อร่อยทุกอย่างแม่แหวนให้น้ำมือไม่ได้นะคะ เพราะอันนี้อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก ไข่เลยไม่ได้แตะเลยนะคะ น้ำพริกนรกปลาย่างก็ไม่ได้แตะนะแตงกวาก็ไม่ได้แตะนะคะ เอาละเดี๋ยวแม่แหวนไปรับลูกแล้วนะคะ อีกสิบนาทีจะบ่ายโมง นะถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แหวนด้วยนะใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้แม่แหวนด้วยนะคะเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย